โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมนะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับวันนี้เราจะมาปั้นคุกกี้กระดูกโบน max กันนะครับทั้งคุกกี้สัตว์เลี้ยงนะครับจะมาปั้นให้ max กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้นะครับเราจะหมดกันไปกี่เพชรนั่นเอง <laughs> ก็ลองทายๆเล่นกันดูได้นะครับว่าผมจะหมดไปกี่เพชรนะครับตอนนี้ผมมีเพชรใน ID อยู่ประมาณ 370,000 นะครับก็ลองมาทายกันดูนะครับว่าผมจะหมดไปสักกี่เพชรก็คอมเมนต์กันไปได้นะว่าคิดว่าเท่าไหร่นะครับแล้วจะตรงกับที่ผมใช้ไปหรือเปล่าก็ลองคำนวณดูนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะ ไปสุ่มนะครับเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับตัวกระดูกโบนเนาะเอาเป็นระดับล่าสุดละกันนี่นะครับจะเป็นกระดูกโบนนะครับเวล6นะครับผม candy เวล5นะครับส่วนสัตว์เลี้ยงก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงนะครับล่าสุดสัตว์เลี้ยงเวล12นะครับเวลค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมคุกกี้เวล6เองทำไมสัตว์เลี้ยงเวล12ไวจัง มันมาจากที่แบบผมแบบเปิดหีบทองแล้วก็อะไรผมไม่ได้ใช้เพชรสุ่มเลยนะสำหรับสัตว์เลี้ยงอ่ะผมเก็บเอาเรื่อยๆนะครับบางทีก็ไปสุ่มแบบ ของฟรีแล้วก็ได้มาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ได้มาขนาดนี้เลยนะเวล12เลยนะ แบบมันได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับผมเนาะอ่ะ ก็ เหมือนเดิมครับที่ผมเคยบอกไว้เราจะใช้อย่างประหยัดก็คือสัตว์เลี้ยงผมจะ ใช้เพชรสุ่มส่วนคุกกี้นะครับผมจะใช้ potion ยัดนะครับผมเนาะมันจะได้แบบประหยัดเพชรนะครับแต่อันนี้ผมมีของฟรีอยู่นะครับผมก็เปิดไปก่อนนะครับอ่ะ กระดูกโบนนะครับเราก็เลือกเลยนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกตัวได้2ตัวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเหมือนทางเกมเขาจะเปลี่ยนหน้าล็อบบี้ให้มันสวยขึ้นแต่ก็สวยจริงนะผมก็ยอมรับว่าสวยนะครับก็สุ่มฟรีไปเลยนะครับ ชึบ โอเคนะครับกระดูกโบนแล้วก็นมออกนะครับคุกกี้นมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เป็นผัด2ที่ดีของกระดูกโบนนะครับแต่เซตอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มก่อนเลยนะก็น่าจะมา40ตัวเลยนะสำหรับสัตว์เลี้ยงกระดูกโบนนะเพราะว่าผมมีสัตว์เลี้ยงตันหมดแล้วนะครับตัวอื่นก็เลยไม่ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกเป็นนี่ละกันจริงๆแล้วไม่ต้องเลือกก็ได้นะเพราะว่ายังไงก็ออกสัตว์เลี้ยงตัวใหม่กระดูกโบนเอ้ย รถพยาบาลเนาะมันชื่ออะไรอะนะครับ มอนิเตอร์ตึกตักอะเนี่ยนะครับก็ครบมาแล้วเกินมาด้วยนะครับผม <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็เกินมา เดี๋ยวเราไปอัพกันเลยน่าจะตันแล้วนะครับไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้เพชรเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเสียเพชรกันหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสียเพชรหรือเปล่านะครับอ่ะนี่นะครับ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดอัพไปเลยชึบชึบชึบโอเคนะครับก็ ตัวสัตว์เลี้ยงมอนิเตอร์ตึกตักเนี่ยมีข้อดีนะครับก็คือจะคืนชีพนะครับทั้งคุกกี้ผัดแรกแล้วก็ผัด2นะครับนี่นะครับคืนชีพผัดแรกแล้วก็ผัด2อารมณ์เหมือนฟีนิกซ์อะถ้าใครที่รู้จักสัตว์เลี้ยง Legendary Phoenix จะรู้นะครับจะคืนชีพทั้งผัด1แล้วก็ผัด2นะครับแต่ฟีนิกซ์มันจะมี skill ที่มันแบบช่วยให้วิ่งไวด้วยแต่ก็ต่างกันนะครับแต่เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครแบบเป็นสายแบบคืนชีพอะตัวละครสัตว์เลี้ยงเนี่ยถือว่าดีนะครับเอาไปเล่นแบบ เซตที่มันแบบดีๆก็เอาไปเล่นได้หลากหลายเชื่อผมนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปอัพคุกกี้กันก่อนนะครับอ่ะคุกกี้นะครับไปอัพคุกกี้ก่อนเลยนะครับ คุกกี้นะครับด็อกเตอร์โบนนะครับนี่นะครับคุกกี้ด็อกเตอร์โบนผมมีเวลตอนนี้ผมมีประมาณเวล6เนาะอ่ะเวล6เดี๋ยวผมจะใช้ potion ยัดไปเวล7นะครับ ใช้25เป็นเวล8นะครับ อีก25เวล10อ่ะเวล9นะครับ30 potion เวล10นะครับ อีก30เวล อีก30เวล12อ่ะอีก30เวล13อีก30เวล โอ้14อ่ะอีก30เวล14แล้วอ่ะ โอเค ก็ผมปั้นคุกกี้ด็อกเตอร์โบนกับสัตว์เลี้ยงตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยไม่เสียสักเพชร <laughs> นะไม่ได้ไปสุ่มอะไรเลยใช้ของฟรีทั้งนั้นเลยนะครับก็นี่นะครับปั้นตันมาแล้วนี่เลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมปั้นตันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกระดูกโบนและก็มอนิเตอร์นะครับตัวสัตว์เลี้ยงของกระดูกโบนนั่นเองนะครับผมนี่ตามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงนะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะครับผม ไปที่ มันจะมีกิจกรรมนะครับให้เข้าไปที่คุกกี้ challenge เนาะจะมีกิจกรรมรับของฟรีสำหรับกระดูกโบนอยู่นะครับนี่ปั้นคุกกี้ตันนะครับ ก็ รับมาเลยนะครับผมโอเคนะครับก็รับของฟรีมาแล้วก็ คลิปนี้นะครับก็เสียศูนย์เพชรนะครับไม่เสียเลยสักเพชรนะครับตอนแรกนึกว่าเดี๋ยวต้องผมมั่นใจแหละว่าสัตว์เลี้ยงผมอะยังไงก็ตันอยู่แล้วไม่น่าจะต้องแต่ผมนึกว่า potion ผมจะไม่พอไงนึกว่าจะเอา potion ประหยัดคุกกี้ไม่พอแต่สุดท้ายพอนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่กระดูกโบนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับนี่เลยกระดูกโบนนะครับตัดไปที่เรียบร้อยแล้วก็คลิปนี้สรุปได้ว่าเราไม่เสียเพชรเลยสักเพชรนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับตัวกระดูกโบนเนี่ยสามารถหาฟรีได้จากไหนนะครับขอพูดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวกระดูกโบนคนที่ไม่มีเพชรสุ่มหรือว่าหาอะไรไม่ได้เนี่ยสามารถหาฟรีได้จากบอร์ดเกมแสนสนุกกับคุกกี้ด็อกเตอร์โบนนะครับก็จะหาได้จากโหมดนี้นะครับให้เราเก็บลูกเต๋าเนี่ยเป็นภารกิจลูกเต๋าต่างๆนะครับผมได้เก็บไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับแล้วก็สุ่มเนี่ยให้ครบนะครับก็จะได้นี่นะครับรอบที่7จะได้สัตว์เลี้ยง15ชิ้นนะครับเดิน3รอบเนี่ยครบ3รอบจะได้มอนิเตอร์ตึกตักเนี่ย15ชิ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเพชรไว้สุ่มนะครับถามว่าได้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ ถามว่าคนที่ได้สัตว์เลี้ยงกับคุกกี้มาเนี่ยอยากจะทำคุกกี้ challenge เนี่ยที่ผมเคยทำคลิปบอกที่มันผ่านง่ายใช่ไหมอยากจะทำผ่านแต่ไม่มีเพชรไปสุ่มอ่ะก็เอา potion นะครับไปยัดเอานะครับ potion ยัดคุกกี้สัตว์เลี้ยงให้เวล5นะครับแล้วก็เอาผงเนี่ยไปตี candy ให้เวล5นะครับก็เอาแค่พอผ่าน diamond เอาของรางวัลพอนะครับประมาณนั้นนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคลิปหน้าก็น่าจะเกี่ยวกับรีวิวศูนย์กระดูกนะครับที่ ผมกำลังศึกษาอยู่นะครับอ่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับผงกระดูกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสำหรับโหมดนี้นะครับก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับอ๋อก็ไม่เสียเลยสักเพชรนะครับตอนแรกนึกว่าจะเสียเนาะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ